ว่านี่
เหยียบน้ำห้วยเพิ่นก็เพิ่
นี่
เพิ่น
นเหยียบกับ
นี่
เพิ่นสิว่าอั่นเฮ็ดจาก
เฮาก็เหยียบน้ำเพิ่น
เอ ไอ มันบ่แม่นเด้อว่าติ
นี่
กำลังขึ้นใหม่พวกเจ้าผมเจ้า
ของแท้เด้อนี่ของแท้
เออ
โอ้
เฮ็ดสดๆร้อนๆได้
เออ
เฮ็ดสดๆร้อนๆนี่บ่แม่นตัวเด้อ
เด้อ
กระตาเอามาเลยบ่กระตา
เอามาเออเอา
ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวของแท้
เก็บตัวบาทนี่ถ้ากันเก็บตัวบาทนี่สิพายางเก็บ
จ้า ของแท้ของ
ทุกเก็บบ่ แม่
แม่เพิ่น
แท้
แม่ให้เพิ่นเก็บดีไหมเพิ่นเก็บเพิ่นบ่
เพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดคลิป
เอาเก็บเอาบาทนี่มาหอดแล้วก็ได้
แม่สิถ่ายรูปบ่ เออ
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ถ่ายรูปก่อนก็ได้
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะเฮาบ่ต้องฟ้าวดอก
นี่มีคณะมีอยู่สามคนเพิ่นมาจะพูดละ
เออ
เราติดต่อกันไว้แต่เมื่อวาน
เอาให้มันนั่น
บ้านนาคำ
ปกตินี่ผมเก็บแล้วแล้ว
มาบ่
เบิ่งเออ
ทุกบ่แม่นเหยียบเห็ดละบอนติ
นั่น
ข้างหลังอันที่มันเคยมีดอกคือบอก
มดดำ
หมดตรวจคนนี้
อยู่นี่
เพิ่น
จ้า
บ่หัวจัก
มายุมาตัดยางอยู่บ้านของทิพย์นี่ตั้งหลายปี
ครับ ครับ
อืม
เพิ่นก็มีเสี่ยวมาดุยุ่งอันว่างเดือนก่อนน่ะก็มา
ครับ โอ้ ตุกระวังเด้อใครเห็ดเด้อเฮา
อืม
ของแท้
ของแท้
นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ให้เก็บเองเลยเพราะว่า
ของแท้ของแท้ของแท้
เก็บเองเลย
ครับเขามาสวนก็เก็บเองเลย
เพิ่น
ไปไปนั่น
มันของปลอม
อืม
ของแท้ครับของแท้
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับเชื้อเห็ดคือว่าล่ะเชื้อเห็ดมันหลายเฮาก็ลงหลาย
เก็บเองเลย
ดินพร้อมเด้ดินก็ต้องดีพร้อม
ครับ
มันชอบดินทรายเด้อ
เอาบ่
อัน
ของห้ามันก็เป็นดิน
ดินขี้ม่อน
ดิน
แท้
บ้านเฮานี่แถวนี้
ดิน
เออ
เป็นดินก่อนขี้ม่อน
ดินเฮามันเป็นขี้หินแฮเนาะ
เออกินขี้มอดขี้ม่อน
ดินแห้งกันยังออกไข่ของเจ้ากันยังออก
ออกคือเก่า
ออกอยู่ออกอยู่
ครับ
โอ้ยจุยมาเก็บอยู่หมดกัด
คู่แห่งก้อนหินก้อนบางใหญ่มันแต่มันแห้ง ออกคือเก่า
อืมแย่นี่เฮากำลังเฮามามานี่โลด
เรื่องดีกว่า เฮ็
มัน
ซั่นดอก
ดขาวว่าอันนี้ดอก
เมียน เอาตัวกับตัวกับเฮ็ดอันนั้นของทุกตาตัวก็สิ
เฮ็ดละโงกขาวบ่ค่อยมั่นใจเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเก็บ
โอ้มัน
ไปอยู่ป่าก็ยังบอกเก็บเอา
เคยออก
อืม
บ่มั่นใจมัน
อืมเฮาบ่มั่นใจละงูกอันขาวนี่เฮาย่านมันเป็น
เฮ็ดละโงกเหลืองนั่นล่ะมันจังแน่นอน
ละงาก อืม
ลูกเท่าใดก็ได้ไปซื้อกินเนาะ จักมองละมาเองโลดบัด เห็นแต่หมอลำบอยเอาลงกับสาวออยสาวยายหนิง
ครับ
เอ้าเฮาก็ไปแน่ไปหยังเฮาอยู่ใกล้ๆนี่ซั่นดอก
เจ้ามาเมื่อ
โอ้ยให้มันรู้จักแต่โดนก็ของมาแต่โดนแล้ว
บ้านก่อนก่อนว่าพุ่น เขาว่าไปทางพุ่น
เมื่อนักก็มา
เมื่อว่าหยุดนั่นล่ะ
เมื่อว่านเมื่อก่อนเนี่ย
เออ
เมื่อนักก็มาหาเสี่ยวอยู่นี่
ผมหยุด มันเป็นวัน วันอาทิตย์นี่ผมจะปิดร้านครับผมจะบ่ใคร
เพิ่นมาหาเซลเพิ่นอยู่นี่นะ
เปิดผมบ่เปิดเลยล่ะบ่เป็นผมบ่ใครเปิดครับ
ของตาซักนี่ก็เจ้าปลูกกันต้นบัก
ทุเรียนบ่
ทุเรียนบ่ต้นตะ
ซักได้เนาะ
ตาซักตาซักบ้านของทิพย์นะครับ
โอ้
คนใหญ่ๆสูง
แม่นบ่อน ของมันในซักนี่เขาเราปลูกต้นบักสม
โอ้เออเออแม่แม่ครับบอกเออ
อยู่นี่บ่ห้องน้ำนี่บักสมครับสม
แม่น
สม
อืมไข่มัน
บ่แม่นบัก
แต่เก่ามันแต่เก่าก็จะปลูกอย่างเขาจะเจ้าโลออกเนาะ
ไข่น้อยมันเนี่ย มันขึ้นมานำ
น้ำมันแห้งมาที่นี่เพิ่นเลยเฮ็ดให้ปลูกสมคันเฮ็ดปลูกสม
เออ
สายเพิ่นขาดหลายเที่ยแล้ว
ครับ
บัดนี้ปีนี้มาเพิ่นนำบักสมลง
เราเคยมารับจ้างพญายศักดิ์แล้วอะ
ครับ อยู่ติดวัดนี่
ป้าเงาะอยู่ขายอะไรเงาะอยู่หันบ่
อืม
น่ะ
เก็บโลดเก็บโลด
แปลงแปลงก้นมัน
ถ้าเอาซ้ำนั่นบ่ลูก <laughs>
อันนี้บรูไทยเราไปพูด
เอาตามนั่นแหละ
ไปเอาสามีแล้วส่งไปแล้ว
อืมใส่กัน
อืม
เขาสิเห็นน้ำละล่ะ
ลงไปแล้ว
อืม
เอาแต่ได้มา
เอา
อืม
อืม
แสดงมา
จักมองละละบ้านี่ จักมองแล้ว
อืมไม่เกี่ยงเก็บซุ้มือ
อืม
แต่ว่าก็ถ้าหมดฝนแล้วก็ หนาวเขาแล้วก็แล้วเราบ้านนี่
โอ้คันหนาวเขาเรียก
หนาวก็บ่ออกแล้วครับ
หนาวก็บ่ออก
พระเจ้าก็บอกให้เอาสปริงเกอร์มาใส่อยู่โอ้ แต่บ่คือจังธรรมชาติมันดอก
ธรรมศาสตร์มันเอาเนาะ
อืม บ่คือธรรมชาติดอกแม่นสีอันเอา ได้
มันได้ดินทรายจังสีกับไฟอยู่ได้เนาะ
ที่
ของแม่ดินหยังคะ
มันเป็นดินแห่
มันเป็นหินแห่
โอ้
เพิ่งบ่ปล่อยบานไปรถ
ดินทรายอยู่ดอก ทรายคือกันหั่นน่ะ
มันคู่สะอยู่แต่ว่ามันดินแห่
อืม
แหมก็ออกอยู่เรื่องงวดก่อนออกอยู่
ไป เอาย่างไปตามคลองกันอย่างหน่อย มา
ว่าดอกนี้
ดอกนี่ใหญ่แค่กี่ลีได้นี่ละโงกเหลือง
เราเป็นเก็บ
เมื่อวานเขาเก็บบ่บ่เห็นได้เลย
ตามดอกขนาดเขา
มีแต่ดอกใหญ่ๆบาด
เอาลงแบบ
อืม
มามาตะต้น
ปื๊ดโถกูนะ
เก็บเก็บ
ใช่ไหมมันใหญ่คักกูนะ
นี่มาเก็บเอาช่วย
พาซี
ให้พี่
อื้อ
พี่เด้อพี่เด้อมาเก็บเด้อพี่ดาเฮ็ดพี่ดาให้หมูบางไงน้อง
ว่านะ นี่ก็ได้แกงใหญ่แล้วครับเพื่อนๆนี่
เด้อมาเด้อ
บาดนี้มาเบิ่งสิ
มึงเนี่ยดอกใหญ่แถป้าเธอปาโทปาโท
ซุ้มละงอกละโงกกันสี อันนี้ละโงกสีส้มเขาเอิ้น ครับละโงกส้มนี่ซุ่มนี่
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
ครับ ละโงกส้มนี่ดอกใหญ่
โมเมนละโงกอัดเด้อของแท้เด้อนี่ของแท้อีหลีอีหลอเด้อนี่ มีได้คิโตะเด้อ
มันละโงกกัน เอ ไอได้ติ
เด้อมาเด้อพี่น่ามึงแน่เบิ่งนี่มึงแน่มึง
อืม เบิ่งแน่
เมื่อวาน
แน่
เบิ่งแน่เบิ่งแน
โอ้ บาง่งันเมื่อวานเมื่อก่อนเขาจะว่าผมเอา เอ ไอ เฮ็ดมันมันดูมันโดนอะไรแล้วเป็นเดือนโอ้สามเดือนแล้วแต่ผมอัด
ค่อยว่าพูดน่ะเพิ่นนอนเฝ้าป้าเฮาป้าป้าป้าดอกบักใหญ่นึง
เอ
เอาสิก่อน้
เออใส่
ย
อ่ะใช่ขอรูปบัน
ของแท้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่ง
พูดถ้าเอาดอกพุ่นเคย
บ่
ถ้าเอาดอกพุ่นที่เอ้ยเก็บอยู่ ให้เอ้ยเก็บเอาตัวนั้น
ต้องงามๆก่อน
เอามาให้พี่เคยถือสองดอกใหญ่ๆฮะ
นี่นี่ก็ไง
อันนี้ดอกมัน
อืม
เออถือเราก็ถ่ายรูปตัว
พอนออก
ถือแล้วก็ถ่ายรูป
เออ เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ลูกน้องต้นเจ้าเบิ้ง
เอาอีกเอาอีก
ของแท้ของแท้
เอาอีกน้ำอี
เอาอีกเอาอีก
เนี่ย
ป่า
โอ้เจ้าอะไรดอก
เอาสามดอกแล้วเนี่ย
เออ
ปาดตะขามันเกือบไว้กัน สามดอกกันพอดีตัว
เออเอามา เออนั่นล่ะ
เมื่อวานนี่
โอ้เด็กมาเก็บเห็ดมา
ก็ได้ญาติกันได้แบ่งกัน
มาเสียเที่ยวเด้อ
บ่ได้ไปภูงัวเด้อ
มาเสียเที่ยวเด้อมื้อนี้ค่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อันนี้บ่ได้ไปภูงัวเด้อมาบ้านทำนี่
บ้านโน้นสว่าง
ของแท้บ้านโนน
ตำบลตำบลถ้ำ
บ้านของทิพย์
สว่าง
เจริญ
เลยล่ะ
อย่าบ้าน
อืม
บ้านธรรมนี่ไปหาบ้านธรรมบนเมื่อไหร่ก็ยัง
เออ
บ้านโนนสว่าง
บ้าน โน้นสว่างผมผมกับ
มาเก็บเห็ด
แมน
อันนี้โอ้ย
ป้าไข่เห็ด
เอามาแต่มาแต่วัดว่าติ
ใครเห็นอยู่มือผมเบิ่งได้เพื่อนๆจอ
แม่นที่เดียวอีหลี
โอ้ ครับ
ขนาดอันมันอยากปลายละเด้เนาะ
หากหลากอยู่แมนเมื่อไหร่ครับใส่เห็ดได้หมด
ค่ะ
ขนาดมันอยากเบิดละเด้นี่มันยังเกิดหลายอยู่
นี่ดอกหน่อยมัน
หน่อยก็หลายครับไปเก็บกลุ่มนั่นเนาะค่อยงาม
อืม
อันอันไหนที่มองงามเขาก็เก็บใส่ตาเลยตรงนั้นซื้อขาตรงนั้นเก็บเขาก็เก็บเลย
อื
นี่เก็บเลยแม่ใส่ละ
ม
ให้แม่เก็บได้แม่เก็บ
มีดเพิ่น
เออตุ๊กไก่อัดวิดีโอรถ
อ่ะอีละเก็บอีละ
โอ
อืม้
ย บุญวาสนาได้
อืม
อันนี้ล่ะแล้วงก
เก็บเห็ด
นี่เดมอง
มานะ
กับแบบนี้มันเคย
นอนมองนอนอยู่นี่
คนนะ
เรียกมองผมนอนอยู่ข้างหลังแฟนผมแม่น
อันนี้บอก ฮอน
มองผมนอนทาเทียเพาะ
นอนเฝ้าเห็ด
เออ
มองนอนเฝ้าเห็ด
ว่าป้า
เฮ็ดคอนเทนต์ไปเสร็จแล้ว
เออ
เฮ็ดอีหยังอันนี้
มันบ่มีแนวอันดึงดูด
ครับ
ข้าว
นี่อันนี้ก็ได้
แจ็คเสี่ยวคอนเทนต์ไหนเนาะ
เออ
หวย
จะได้บ่งามก็เอาไว้ก็ได้
โอ้แดดร้อนผมก็นอน
เอารถมันเหยียบแล้วอันนี้
เออ
มัน
เออเอาโลด
เนาะมันมาขึ้น
ได้ระบาดเนาะ
โอ้คักเลยครับ ตอนนี้มันก็เริ่มที่ออกแล้วที่เห็นว่าต้นน้อยๆอันเต็มอยู่เลยแล้วมันก็มาน้ำหัก
แม่น
โคนแต่ละ
ไงเหรอว่าแต่ว่า
แล้วเจ้าก็จอดให้พร้อมมันคือ
จุ่ม
บอบอผมซื้อแต่ต้นมาแล้วผมไม่เห็นเองนี่ผมว่าเอาเก็บเลยเก็บ
ต้น ใช่
ใช่แล้วเด้
เลยเก็บเลย มีดกับมาดวงเดียวเนาะห้องก็ได้ แต่มาใส่เดียว
โอ้ยมัน
อืมเอาเอาว่างไว้นี่ก่อนก็ได้
บ่เฝ้าไปดอกคันมาเห็นของแท้
ว่างไว้เขาโซ่กันเขา
อืม อืม
เอาว่างไว้โซ่กันก็ได้
แต่ละจุ่มได้มั่งแน่แต่ละจุ่มเนาะ
ครับซ้ำสีแกงนี่ไม่มีปัญหา
อืม
แต่ว่าถ้าสี
นี่อันดอกเก่ามัน
สีแกงผมก็เก็บไปมันมันเปื่อยหอยทากกินอันนั้นแกครับ
อืม
อืม
แบ่งหอยกิน
นี่ แบงหอยแบงแมงมันละไปกินเนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเขากับเขากินแล้วเขาก็ไปไทยมุ่นไว้มันก็ไปเกิดของอื่น
ขนาด
ความหมาย
แมน
อัน
ดอกหน่อยมันนั่น
โอ้ออกหลายบทว่ะ
ดอกหญ้าเนี่ยมัน
มาผม ต้องให้
เอาออกลาโลด
แม่นเขาเขาบ่ต้องหลายมันก็ได้ดอก เขาเสียวแต่อัน
หอยซายายเนี่ยบ่เอาเด้
ดิน
<laughs> ซายายเนี่ยบ่เอาเงามัน
บ่ ดินว่านั่น
บ่กินแม่นนะ
น้ำเฮาล่างมันออกเบิดคือเก่า
อ๋อ
อยู่หน้าหันหังก็เกิดสองสองเทือสามเทือแต่ว่าเทือละหกเจ็ดดอก
บ่ เอาสัน เดี๋ยวผมเอาให้ อันนี้
โอ
นี่แหละก็บ่ได้เก็บดอกวะ
้
โอ้อันนี้ขาคนเลย
ปล่อยให้มันอันนั้นแม่นบ่
อ่าเดี๋ยวเอาเสื้อไปใส่อีกก่อน
หางย่างมันเกาะไป
ไม่ได้ดอก
โอ้น่ะไข่นี่ซุ่มนี่เปื่อยเลยเห็นบ่นี่
อืม
อืม
มันอันนั้น
ห้อยเหยียบปะ
บ่ครับ
บ่ฝนเลง
ฝนมันเลงได้บางหนึ่งกัน
ถ้าฝนเล็งนะมันบ่นั่น
ฝนเลงถ้าฝนเลงก็บ่ได้
เก็บได้ตาแม่เฒ่า
เอาเก็บสายตาบ่นี่
เก็บใส่
เอาเก็บสายตาเดี๋ยวผมสีอันนั้น
ต้นดกหญ้ามันเกิดว่ามันขึ้นน้ำนอน
เอาบ่นี่เก็บสายตาเก็บสายตา
ปาดดอกอ้วนแท้
อืม
ดอกไง
ดอกวันดอกไง
ลังฟาร์มเห็ดละโงก
โอเคมาเอาอีกกลุ่มเพื่อนๆโอ้ยละงกอันนี้ละงกสมมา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 
จะดอกใหญ่ๆงามๆ
เหลือแต่นอนยังมาแต่ว่านอนไม่ได้ดอกมดหลายหมด โอ้มือนี้มดหลายเลย
น้ำฝนตกนี่
มด
หมดที่เจาะแล้ว
ครับ มดสิจอ นอนไม่ได้ดอกมือนี้ มดดำหลายหลาย
หมดที่เจาะ
เป็นเงาเป็นเงา
เจ้าของฟาร์มเพิ่นเก็บเองบัดนี้
ถ้าต้องเอาอันที่หลัง
เจ้าของฟาร์มเพิ่นเก็บเองจ้
ครับ
พูน
า
มามามาเก็บน้ำกัน
อันนั้นมันเขาขี่
บ่ได้ขี้โต๊ะ
เด้อ
มัน
เด้อของแท้เด้อนี่
ครับ
บ้านโนนสว่าง เบิ่งคู่มืออยู่ กดไลค์ให้คู่มือ
<laughs> ครับ
อ๋อเราว่า
กดไลค์กดแชร์
ว่างมาได้มีโอกาสมาเพียติ
ไม่ง่วงกินเนาะเอา
กูนะ
มัน
ป้าเฮาไปเถอะว่าส่วนกัน
อุ้ยแต่ดอกงามๆแต่ดอกเป็นแต่เสียบถ้า
อืม
ตั้งหรอก
มันกินดิบได้หวานๆเนาะก็สิคัก
เมียนอยู่
มันน่าสิกินกินดิบได้เห็นไหม ผมว่ามันดอกงามๆจังสิถ้ามันกินดิบได้นี่โว้ย พี่น้องเลยปุ่นขาวจันพานอยู่เด้องั้นไอ้เก็บก็มีเพื่อนๆเอาสิเอาตาซุ่มมื่นตา
ครับ
ได้เอาตัวมื่นตาเนาะ
ซุ่มนั้นก็เอาไว้ซะซุ่มมันรับตาอยู่หัน
เออ แมน <laughs> ซุ้มนี่มันท่านได้มื่นตาวันทางเที่ยมีคณะอื่นเข้ามาอีก
พ่อไปที่
เดี๋ยว ซุ้มมื่นตาเดี๋ยวหามองเหยียบมัน นี่ นี่ละโงกไอ้สิมันมันกรอบแซ่บนี่ มันเป็นละโงกคือไข่ดาวเนี่ยมันแตกออกคือไข่ดาว มันสิกรอบเลยครับ
อืม แม่น
ผมเหมือนมากินคืออย่างนี้มันกรอบดี
เออน้ำมันเท่ากับอันนั้น เออ เพิ่นเอาหญ้านั่น
ปาดอยู่ใส่เพิ่นว่า
ไป อยู่ไกลอยู่น้องคาย
<laughs> อยู่ไกลอยู่ดิ
ปาดอยู่ใส่เอ้ยเพิ่นว่า
ไอ้ผู้ใด
น้องติ๊